ทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี้เกม Roblox ใน map ของ Skibidi Tower Defense นะ ในวันนี้เราจะมาสุ่มตู้ gem กันนะทุกคน ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะไม่สุ่มตู้นี้แล้วนะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยากได้มาแล้วนะทุกคนไอตัว Hammer เนี่ยจริงๆแล้วตัวมันโหดนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะ อันนี้เป็นตู้น่าจะเป็นตู้วนนะทุกคน แต่ละอาทิตย์เนี่ยก็น่าจะวนตู้ไม่เหมือนกันนะ ส่วนอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นตู้ของ Hammer นะ เดี๋ยวผมจะสุ่มตัวนี้แล้วกันนะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันก็โหดไง แล้วก็ตอนนี้นะทุกคนตัวเกมของ Skibidi Tower Defense เนี่ยมันได้ทำการอัปเดตปรับ balance มาใหม่นะ ผมบอกเลยว่าไอตัวที่คิดว่าโหดเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่โหดแล้วนะทุกคน อย่างเช่นตัวของ UTC ตัวนี้เนี่ยอัปเกรด Titan Cameraman เนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะถูกปรับให้วางได้แค่ 4 ตัวแล้วนะ แล้วก็ค่าอัพเหมือนจะแพงขึ้นด้วยนะ จาก 13,000 เป็น 16,000 ในขั้นสุดท้าย ตอนแรกเนี่ยผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ไปมาอ๋อเกมมันปรับนะ แต่ก่อนจะไปสุ่มตัวนะ ผมขอแนะนำบริการฟาร์ม map Skibidi Tower Defense นะทุกคน ตอนนี้นะร้านโจ Robux Shop รับฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใช้ macro ในการฟาร์มนะทุกคนไม่ได้ใช้โปรไม่ได้ใช้สคริปต์นะ ยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนนะ อย่าลืมไปอุดหนุนร้านผมด้วยแล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันครับ ซึ่งก็คือน่าจะปรับตัวของ Godly เนี่ยทุกตัวเลยนะ ผมนี่เซ็งเลย ก็เลยจะมาเอาตัวที่มันโหดกว่า UTC แล้วกันนะ ก็คือเป็นตัวของ Hammer Pencil นะ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ย damage โอเคนะ แล้วก็เป็นตัวที่ AOE ด้วยนะทุกคน วันนี้นะมาอยู่ที่น่าจะไม่ถึง 10 ID นะ ID ไหนที่มีเพชรเนี่ยผมจะเอามาสุ่มเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่านะว่าวันนี้เนี่ยผมจะหมดไปกี่แสนเพชรนะ แล้วก็ผมจะได้ตัว Hammer มากี่ตัวนะ มาที่ ID แรกก่อนเลยทุกคน ตอนนี้นะมีอยู่ที่ 33,334 นะแหมจะเป็น 333 ก็ไม่ได้นะ ตอนนี้ผมเปิด boost เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเปิดไปเลยละกันนะ อันนี้ผมจะเปิดเป็น Fast Open หรือเปล่า โอเคเป็น Fast Open นะ ก็เปิดเลยละกันนะทุกคน จะเปิดแชทดีไหมไม่เปิดก็ได้มั้ง ตอนนี้เนี่ยคนน่าจะเล่นไม่เยอะมากนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาอยู่ที่ตี 1แล้วนะทุกคนตี 1ไม่น่าจะมีใครเล่นนะ ก็ผมมาเล่นดึกนิดนึงวันนี้ เพราะว่าต้องการใช้ตัวอย่างเร่งด่วนนะ <laughs> ก็เลยมาอัดคลิปด้วยละกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โหเมื่อกี้ม่วงทั้งเทพนะเกินไป วันนี้จะเป็นวันเกลืองผมหรือเปล่านะ ผมขอแอบกระซิบนิดนึงได้ไหมผมสุ่มหลังไมค์ไปหนึ่งรอบนะ สุ่มแบบ9กล่องไปหนึ่งรอบ ผมได้มา1ตัว ไม่เป็นไรนะ อันนั้นก็ไม่นับแล้วกันนะ เอาเป็นแค่ในคลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปให้ดูเหมือนเดิมเลยว่าวันนี้เนี่ยผมหมดไปกี่แสนนะ โอเค ตอนนี้นะตัวของอัปเกรด Titan Speaker Man มาแล้วทุกคนเป็นตัวระดับ Mythic นะ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ <laughs> อยากได้ Hammer Pencil มากกว่านะ ตัวที่เราต้องการ ID แรกผมจะได้ไหม โอเค มาทุกคนตอนนี้นะเหลืออยู่ที่ 1,800 แล้วนะ ก็คือ ID แรกเนี่ยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดนี้ดีวะ700ก็เป็น 1,500 เนาะ 1,500 ก็เปิดได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะ เอาให้เกลี้ยง เอาให้แบบไม่เหลือเลย Open again เปิดซิมีหรือเปล่า ID แรก โอ้โห เกลือจัด เกลือเค็มๆเลยครับ นี่ขนาดมี lucky นะ แล้วก็ตัวนี้ game pass ครบนะทุกคน game pass แบบครบๆเลยตัวนี้ดู game pass แบบพร้อมมากนะ godly lucky ก็คือไม่มีเลยไม่ออก โอเคไม่เป็นไรนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปดีกว่านะโอเคทุกคนมาที่ ID ที่ 2 นะ อันนี้ก็มีอยู่ที่ 35,000นะ เพราะว่าผมน่าจะฟาร์มไม่ทันนะ ID นี้จะเป็น ID ที่ผมเพิ่งเปิดฟาร์มใหม่ๆ มันก็เลยมีเพชรที่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ ก็มีอยู่แค่ 30,000 กว่า มันจะมีบาง ID เนี่ยที่มีอยู่ที่ 100,000นะ หรือไม่ก็ประมาณ 90,000 นี่แหละทุกคน โอเค ID นี้นะผมเปิด Lucky Potion เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเนี่ยเราก็แค่มาสุ่มกันเลยดีกว่า 30,000 นี้ผมบอกเลยว่าขอสัก1ตัวละกันนะ 30,000 นี้ในตัวแดงว่ะ Speaker นะทุกคนมาอีกแล้วโอ้แล้วเราก็ไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่ตัวนี้ มาไหม ไม่มาว่ะ เหลือ 20,000 แล้วนะ มาหน่อยเถอะ ฟาร์มยากลำบากขนาดไหนรู้ไหมทำไมเกมมันออกยากนะไอเกมนี้มันฟาร์มยากมากเลยทุกคนเหลืออีก2วันกับอีก12ชั่วโมง ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันจริงๆเนี่ย ผมก็จะไปฟาร์มเพชรมาก่อนนะ แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ย ผมจะมาสุ่มอีกทีนึงแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆก่อนละกัน เหลือ 8,000 แล้วพูดไปพูดมาแป๊บเดียวเอง เรียบร้อยแล้วทุกคน 60,000 กว่านะ เกือบ 70,000 เลย คือหมดอีกแล้วนะ โอเค ไป ID ต่อไปดีกว่านะ โอเคทุกคนมาที่ ID นี้นะ ID นี้เนี่ยมีอยู่ที่ 24,000 นะ ก็เป็น ID นี้แหละทุกคนที่ผมไปสุ่มหลังไมค์มานะ แล้วผมก็ได้มา 1 ตัวตรงนี้เลย ID นี้เดี๋ยวเราจะสุ่มต่อนะ อาจจะมีดวงเพิ่ม อันนี้ผมเปิด Lucky Potion ไปที่เรียบร้อยนะเหมือนเดิมเลย ก็เดี๋ยวสุ่มไปให้หมดเลยนะ มาอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 90,000 แล้วนะ เพชรที่เราสุ่มไปในวันนี้ เปิดรอบแรกมาได้ตัวแดงเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะทุกคน เปิดต่อนะ จะมาหรือเปล่า วันนี้ผมขอสัก2ตัวก็ได้นะ2ตัว3ตัวนะ3ตัวอาจจะหวังมากเกินไปนะ ขอสัก2ตัวก็พอละ เพราะว่ามันออกยากนะทุกคน ไอ้ตู้พวกนี้เนี่ยมันออกยากมากนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ gem หรือว่าตู้ของไอ้ crystal shard อะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกยากหมดเลยเพราะ rate ออกมันค่อนข้างที่จะโหดนะทุกคนในเกมนี้ เปิดไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ 10,000 แล้วทุกคน นี่ผมสุ่มเสร็จนี่ผมต้องไปหา buff เพิ่มด้วยนะ แล้วผมจะมีเพชรเอาไว้ทำ buff อุ้ยอุ้ย มาว่ะทุกคน ID แรกนะ โห ID นี้ออกง่ายจริง มาว่ะ เอาแล้ว1ตัวนะทุกคน อุ้ยเหมือนอยากแจกอะ เอาตรงๆเหมือนอยากแจกใน ID เนี้ยคือ ID นี้เนี่ยผมสุ่มไปหลังไมค์เมื่อกี้มา1รอบนะก็คือได้แล้วก็มาสุ่มในคลิปอีก1รอบก็คือได้อีก1ตัว โอ้โห ดวงจะดีเกินไปแล้ว ID นี้250สุดท้ายนะก็ได้มา1ตัวนะ ID นี้1+1แล้วกันนะได้ทั้งหลังไมค์แล้วก็เมื่อกี้เลยนะโอ้โหคือแบบดวงดีมากนะ ID นี้โอเคเดี๋ยวไป ID ต่อไปดีกว่านะมาต่อกัน ID นี้นะคน ID นี้มีอยู่ที่36,000นะแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่มี boost หรือเปล่า boost ไม่มีหรอ ID นี้ boost มีไหมเนี่ย เอ้า boost มี1อันโอเคเปิดไปก่อนนะ มาเดี๋ยวเปิดต่อเลยอันนี้ผมน่าจะเปิดเป็น fast mode อยู่แล้วใช่ไหมเป็น fast mode นะปิดเพลงไปก่อน เราไม่อยากได้ยินเสียงเพลงในเกมนี้นะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะทุกคนต้อง เข้าใจด้วยนะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะในเพลงในเกมนี้โอเคเปิดไปเลยนะ9อันต่อมาอุ้ยโอ้โห สวยมากแล้วคืออะไรอ่ะแล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะโดนลุมล้อมไว้ด้วย hammer นะทุกคน โอ้โหออกแต่ตัวกากๆให้ผมเกินไปเปล่าดูดิ ตัวส้มตัวเดียว แล้วผมบอกเลยแล้วก็ตัวไอ้พวกตัว legendary อะไรอย่างเงี้ย เอาตรงนะผมไม่ได้ใช้เลยทุกคนผมขายทิ้งหมดนะแล้วก็เอาตังค์ไปสุ่มตัว
One week later.
ดูจากอาการแล้วก็ <laughs> ถ้าออกตัวสุดท้ายโอเคไม่ออกนะทุกคน <laughs> ไม่ออกโอ้ไปเจอ ID หน้าเลยแล้วกันนะมาทุกคน ID นี้นะมีอยู่นิดหน่อยก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะผมพอรับได้นะ ID นี้ก็เดี๋ยวผมจะเคลมแล้วก็เปิด Lucky Potion ไปเลยนะแม้ว่าจะมีแค่ 12,000 ก็เหอะผมจะเปิด Lucky Potion มาต่อที่ ID นี้นะทุกคนมีอยู่ 96,000 นะวันนี้ผมขอแค่3ตัวแล้วผมจะหยุดนะเปิดเป็นเหมือนเดิมนะ Fast Mode แล้วก็เป็น Limited นะแล้วก็เปิดเป็น Hammer โอเคมาเลยทุกคนมาลุ้นดีกว่านะว่า 96,000 เนี่ยผมจะได้กี่ตัว ขอสัก2ตัวได้ไหมตั้ง 90,000 นะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาว่ะมันมาว่ะ spoil ขึ้นจอนะโอ้โห รู้สึกว่าดวงดีจังว่าวันนี้ผมได้ Hammer มาอีก1ตัวนะก็ผมบอกเลย เราขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะในคลิปนี้ก็จะครบตามเป้าหมายนะโอ้โหเสียงหาย พูดเสียงหาย ก็ได้ Hammer Pencil มาอีก1ตัวนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคน ไงไปต่อปะเราต้องไปต่อดิหมดไปแค่แบบ10,000เดียวประมาณ 16,000 อ่ะก็ได้มา1ตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดอันนี้แล้วก่อนละกันนะปิดแบบปิด spoil นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะสุ่มอีกสัก 20,000 ให้มันเหลือ 60,000 นะทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายเซิร์ฟนะโอเคตอนนี้เหลือ 73,000 แล้วนะ เผื่อมันจะออกอีก3ตัวสุดท้ายนี้นะทุกคน ไม่มาอุ้ย ไม่มาจริงหรอ 90,000 เลยนะ อุ้ย ไม่มาจริง ได้ไป19แล้วก็กดเคมออเกือบแสนเลยอะคือมันไม่ออกได้ไงอะผมงง โอ้โห ไม่ออกจริง โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาตัวสุดท้ายกับอีก1 ID แล้วกันนะ โอเคทุกคน ID นี้นะมีอยู่ที่ 92,000 เลย ถือว่าเป็น ID ที่มีเยอะอยู่มากๆนะ เดี๋ยวเรามาเปิด ID นี้ต่อ โอ้โห กว่าจะซ้ำรอยจาก ID เมื่อกี้มากเลยนะ 90,000 กว่าเหมือนกัน ไม่ได้สักตัวเลย มันเป็นไปได้ทุกคน แล้วมันก็เป็นไปได้นะ โอเค เดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมจะเปิดในเซิร์ฟนี้ยาวๆเลยแล้วกันนะ ก็ขอแค่ตัวเดียวอะมาหน่อยเถอะนะ ขออีกแค่ตัวเดียว มาหรือเปล่า อุ้ย what ถามจริง มาเลยเหรอ <laughs> ครั้งเดียวคือมาเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว โอ้และ ID นี้เคยได้ตัว cosmic ตัวใหม่นะทุกคน เกินไป เกินไปพี่ มันเหลือตั้ง 90,000 นะ ผมขอแบบดันทุลังเปิดต่อสักหน่อยได้ปะ ขอสักนิดนึงนะทุกคน ขอสักนิดนึง อ่ะรอบสุดท้ายนะทุกคนสำหรับ ID นี้นะ เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้สุ่ม buff ต่อนะ เพราะว่าผมต้องใช้ buff sniper นะ ตัวนี้ ถ้าเกิดไม่มี buff sniper ผมอยู่ไม่ได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราย้าย ID ดีกว่านะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอย่างที่บอกไปว่าจะเก็บไว้สุ่ม buff นะทุกคน โอ้โห ทุกคน ID นี้ <laughs> ID นี้มีอยู่แสนกว่า เอาปะ ผมว่าผมน่าจะเอาอะทุกคน ID นี้มีแสนกว่านะ เดี๋ยวผมเปิด ID นี้ต่อดีกว่า เพชรเยอะมากนะ ผมไม่คิดว่าผมจะมี ID ที่แบบเพชรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย 117,900 ทุกคนมาดูดิว่าผมจะได้สักตัวเปล่าขอแค่แบบตัวเดียวพอนะ แต่ใจจริงแล้วเนี่ยผมอยากได้สัก2ตัวนะ ตัวละ 50,000อุ้ย อุ้ย ทุกคน มาอีกหนึ่งตัวครับ มาอีกหนึ่งตัวครับผม Hammer Pencil นะ มาอีกหนึ่งตัว แล้วดูหมดไปแค่นิดเดียวเองนะทุกคน ผมว่า ID นี้เนี่ย มีหวังอยู่นะที่ผมจะได้ Pencil สัก2ตัวนะ
2,000 years later.
ตอนนี้ผมเหลือ 21,000 สุดท้ายแล้วนะ ก็ผมว่าน่าจะไม่มาแล้วแหละ เอาจริง โอ้หลอกให้เราดีใจนะ อุตส่าห์ได้ตั้งแต่แบบ หมื่นกว่าหมื่นกว่าก็ได้แล้วอะตอนนั้นอะแล้วดูดิ ที่เหลือมันก็กินหมดเลยนะทุกคน สรุปแล้วก็ 100,000 นะ ได้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้น โอเคทุกคน ผมว่าผมน่าจะไม่มี gem เหลือแล้วแหละ เพราะว่า ID เนี่ยผมมีอยู่แค่นี้จริงๆนะ ก็ สรุปแล้วเราได้มา 4 ตัวเราได้มา 4 ตัวนะ 4 ตัวในคลิปนี้แล้วก็มีหลังไมค์1ตัวก็เป็น 5 ตัวนะทุกคน ส่วนจำนวนเพชรที่ผมสุ่มไปผมก็จะขึ้นให้ดูตามนี้เลยกันนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่าผมสุ่มไปเท่าไหร่นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะ ทุกคนอันนี้คือมาสรุปท้ายคลิปนิดนึงนะ เพราะว่าผมไปสุ่ม buff sniper มาทุกตัวละก็ทุกตัวนี้นะที่ทุกคนเห็นเลยคือเป็น buff sniper หมดเลยนะ แต่ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมมันเยอะขึ้นกว่าเดิมว่าผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยมีอยู่แล้ว1ตัวนะทุกคน แล้วผมก็ไปสุ่มหลังไมค์มาอีก1ตัวนะ แล้วผมก็สุ่มในคลิปได้4ตัวใช่ไหมทุกคน แล้วผมก็มาสุ่มหลังไมค์อีกทีนึงนะจำได้ไหมทุกคนว่ามีตัวหนึ่งนะที่เหลือเพชรอยู่ 50,000 นะ ผมเอาไอ้ 50,000 นั้นอะมาสุ่มอีกเว้ยทุกคน แล้วผมก็ได้มาอีก2ตัว สรุปว่าคลิปนี้ผมได้มาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 ผมได้มา 7 ตัวทุกคน โอ้โห โคตรเยอะเลยนะ วันนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะทุกคน ใครที่อยากซื้อตัวในเกมนี้เนี่ย ก็สามารถเข้าไปที่ร้านโจ Robux Shop ได้เลยทุกคน ร้านนี้เนี่ยมีตัวใน map ของ Skibidi Tower Defense ขายแล้วนะ ยังไงก็ฝากใช้บริการด้วยนะ ร้านผมเองไม่ต้องกลัวโดนบิด ไม่ต้องกลัวโดนโกงนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่ติดตามผมเนี่ยฝากติดตามด้วยแล้วกันนะไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.